ช่วงนี้ครับเราไปตอกย้ำนะครับความสนุกจากโชว์ของโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับเรียกว่างานนี้ครับแต่ละคนเนี่ยนะครับโชว์ออกมานะครับผมไม่มีใครนะครับยอมใครและไม่มีการยอมตัวเองเลยทีเดียวนะครับ
ขนาดแท็กนะครับยังลืมอาการป่วยของตัวเองเลยนะครับงานนี้พวกเขาจะสนุกสนานและรู้สึกยังไงกันบ้างไปชมเลยครับ
สิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอ หรือสิ่งที่ฉันพอใจ
ตอนนี้ครับอยู่ทีมโค้ชคิมนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
<laughs> หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความสุขนะก่อนขึ้นแข่งขันนี่นะครับกับเพลงที่ต้องร้องรวมกันนะครับกับโค้ชของเรานะครับเป็นเพลงห่างเครื่องใช่ไหมครับผมนะฮะรู้สึกไงบ้าง
เชลๆค่ะเชลๆใช่ค่ะ
ครับก็สำหรับเพลงที่ร้องกับพี่คิมนะครับหางเครื่องเพลงนี้เป็นเพลงที่บอกถึงเป็นตัวพวกเราให้ดีที่สุดนะครับ
อ่ะลองแต่งอะไรวันนี้ขาเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อ
ดีขึ้นบ้างไหม
ข่าววันนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุครับผมก็ต้องขอบคุณตัวเล็กริมสุดนะครับ ในโชว์เนื่องจากว่าเขาจะเป็นคนที่ใช้คำว่าอะไรดีไม่ใช่เข็นนะพี่ตุลใช้ลมปราณทั้งหมดผลักผมออกมากลางเวที
ก็สำหรับตุลก็เพลงนี้ก็เคยเคยได้ยินแล้วก็เคยฟังเคยร้องอยู่แล้วก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวเองนะเหมาะกับพวกเราด้วยนะ
เออ
จริงๆเพลงนี้ไม่คุ้นเลยครับไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลยแต่พอดนตรีขึ้น
ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
เด็กนอกเด็กนอกเด็กนอกค่ะเด็ก
มาปุ๊บ ดนตรีขึ้นมาปุ๊บแซงส์โอ้โหมาเลยครับ
เออเหรอ
ร้องได้ทุกคำคำพืชมัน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 ออกมาเองครับ
<laughs> นี่เป็นโชว์แรกที่ร้องกับพี่คิมรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ร้องกับพี่คิมได้ร้องกับโค้ชของตัวเอง
อืมนะครับผมอ่ะพี่กบครับผม
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันเนาะแต่เราก็สนุกอะได้ร้องกับพี่คิมได้ซ้อมด้วยกันได้ขึ้นเวทีด้วยกัน
สำหรับตุลก็รู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นเวทีร่วมร้องเพลงกับพี่คิมนะคะ แล้วก็หวังว่าคงจะได้ร้องกับพี่คิมอีกงานต่อๆไปนะคะ
ครับ
ก็นอกจากจะดีใจประทับใจแล้วนะครับ ยังรู้สึกตื้นตันครับที่เชื่อจริงๆว่าเราเลือกทีมไม่ผิดนะครับมาอยู่ทีมเดียวกันสากลก็ได้พอกลับมาลูกทุ่งก็ไวมากจริงๆ สมแล้วครับที่อยู่ทีมนี้นะครับ ทุกคนได้ทุกแบบจริงๆครับ
ครับผม ครับผม
โอ้
ต้องบอกว่างานนี้โค้ชของแต่ละทีมก็มีกิจกรรมพาลูกทีมไป relax ด้วยกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ส่วนทีมโค้ชสุดหล่ออย่างทีมพี่ก้อง ก็ชวนลูกทีมมาทำอาหารและแจกโจทย์เพลงกัน บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนไปชมครับ
วันนี้เราก็มาเที่ยวกับโค้ชนะคะ เรามากับโค้ชก้อง พี่ก้องอ่าเขาพี่ก้องทำพี่ก้องเขาทำสลัดรอเราด้วยแล้วจ้าวันนี้จะได้กินสลัดกันด้วยเออสวยคิดว่าโชว์ของนนท์จะเป็นยังไงอ่ะสาวๆจะกรี๊ดกราร์ดเหมือนเดิมหรือเปล่า
โชว์ของนุ่นน่าจะเป็นหล่อฝุดๆเลยค่ะ
รอฝุดๆแล้วของพี่สวยล่ะคิดว่าของตัวเองจะเป็นยังไง
สวยผุดๆเลยค่ะ
สวยสวยผุดนี่ผุดออกมาจากไหนผุดออกมาจากหลุมผุดออกมาจากหลุมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แอนนี่คิดว่าโชว์ของน้องนัทน่ะน่าจะแบบรอบนี้คนน่าจะเฮฮาเพราะว่ารอบที่แล้วนี่น้องนัทร้องเพลงช้ามากอะตอนนี้ควักหัวใจใช่ปะท้าควักหัวใจอีกสักรอบนึง
โชว์ของพี่แอนนี่นะคะนัทคิดว่าต้องสุดยอดมากๆแน่ๆเพราะว่าร็อกมากแบบว้าวอย่างนี้เลย
เห็นเห็นพี่ๆเขาบอกว่าตั้งแต่พี่ก้องทำงานมาไม่เคยมีถ่ายรูปกับใครอย่างนี้ แต่พี่ก้องทำท่าไหนนะนะ sample นี่พี่ก้องทำอย่างเงี้ย
แล้วผมก็
อ่ากับน้องปุดอ่ะ
ที่เห็นพี่ก้องถ่ายรูปอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่หน้าตาดีจิตใจดี
นี่เอาสิ
ชอบโพสท่าแบบนี้ออกมา ซึ่งเขาคือพี่ก้องและก็ผมเด็กชายธนนท์จำเริญ
สำหรับโชว์ของทีมผมในวีคที่สามนี่รับรองว่าจะต้องสนุกสนานเฮฮา มีสีสันที่แบบว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นแน่นอนนะครับ อันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าพวกเราจะต้องสนุกแน่นอนครับผม ผมไม่ใช่คนใต้นะผมเป็นคนพระโขนง เอาละไว้แค่นี้ก่อนจะไปกินสโตรแล้ว